ส่วนที่นครราชสีมาก็มีการเปิดงานมหกรรมไม้งามโคกกรวดแฟร์ครั้งที่ 1 รับลมหนาวนะครับ เพื่อเผยแพร่และก็จำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรของผู้ผลิตสู่มือผู้บริโภคโดยตรงครับ ที่โครงการไม้งามโคกกรวดตำบลโคกกรวดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานายแพทย์วรรณรัตน์ ชาญนุกูล อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม เป็นประธานในพิธีเปิดงาน มหกรรมไม้งามโคกกรวดแฟร์ครั้งที่ 1 นะครับ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 8 ถึง 30 ธันวาคมนี้ ทั้งนี้การจัดงานดังกล่าวเพื่อเผยแพร่และประชาสัมพันธ์งานไม้งามโคกกรวดแฟร์ครั้งที่ 1 สู่สาธารณชนให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นทำให้เกษตรกรได้มีพื้นที่ในการจำหน่ายผลิตผลทางการเกษตรของตนเอง สู่มือผู้บริโภคโดยตรงนะครับ รวมทั้งเพื่อเป็นแหล่งให้ความรู้ทางด้านการเกษตร และพัฒนาอุตสาหกรรมทางด้านปลูกไม้ดอกไม้ประดับ เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยภายในงานนะครับได้มีการจำหน่ายไม้ดอกไม้ประดับนานาพันธุ์ในราคาพิเศษ การแจกพันธุ์ไม้หายาก การประกวด การถ่ายภาพพันธุ์ไม้ การให้ความรู้ทางการเกษตร และโปรโมชั่นพิเศษสินค้าทางการเกษตรมากมายนะครับสำหรับผู้ที่สนใจร่วมงานสามารถไปร่วมงานได้นะครับ ที่โครงการไม้งามโคกกรวดเลขที่ 269 หมู่ที่ 6 ตำบลโคกกรวด อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมานะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 ธันวาคมนี้ครับ